Kids Coding Game Book เย้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะแกะแกะของขวัญ Kiddy Robo กันนะคะ ไปกันเลย
ดูข้างในสิคะมีอะไรบ้าง
นี่ ลูกศรมีทั้งหมดสิบห้าตัวค่ะ อุปสรรคมีทั้งหมดสิบตัว
อ่า แล้ว Home อยู่ไหนคะ
และ Home อยู่นี่
แล้วสตาร์ทล่ะคะ
สตาร์ทคืออันนี้
แล้วก็อันนี้ Kiddy Robo ใช่ไหมคะ
Start อืม
Home
Home
Home เนี่ยฝั่งนี้
อืม โอเค
แล้วก็อุปสรรค
อ่าอุปสรรค
โอเค
อ่า
ถ่ายเลยไหมยังไม่ถ่ายค่ะ
ถ่ายเลย
โอเค
ถ่ายเลยครับนู่นถ่ายเจ๊ๆดิ
นี่ถ่ายจีเจเมื่อกี้เดี๋ยวดีเกือบดูดูนะ
อ่านับสิคะมีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แล้วทำเราทำให้มันสั้นลงได้ไหมคะ เราทำให้มันสั้นลงกว่านี้ได้ปะ
อืม
ถ้าเราทำให้ตัวลูกศรน้อย เราเอาอันนี้มาแทนอันนี้ได้ไหมอ่ะไหนดูสิทำยังไงให้มันสั้นลงคะ อ่า เมื่อกี้มีเจ็ดใช่ไหม ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ละ เหลือเท่าไหร่แล้วคะ
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าโอเค มาจดคำตอบก่อน
พี่ใส่ตัวนี้นะ
สี่
อีใส่ตัวอิ่มไหม
อ่าทำเลย
อืม
อ่าใช้วางบนนั้นก่อนก็ได้เลย จะเข้าบ้านได้นะ มันติดอะไรหรือเปล่านะ มั่นใจว่ามันติดอะไรหรือเปล่าลูก มันมีอะไรอุปสรรคเต็มบ้านไปหมดแล้วใช่ไหมลูก ใช่ปะ มั่นใจจะเอาอุปสรรคตัวไหนออกดีนะ ถึงจะเข้าบ้านได้ เอาตัวนี้ออก โอเค อ่า เอารถออกใช่ไหม อุปสรรคออก อ่า โอเค เสร็จแล้ว
ที่
อืมเย่อ่ะดูสิว่าใช้ลูกศรกี่ตัวคะลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เย้ โอเค ลงใช่ อย่างนี้แหละก็
ถูกป่ะ
ต้องทำยังไง
ว่าถูก
ไม่ถูกเหรอ
ต้องทำตามช่องใช่ไหมลูก
เอาเหรอ อ๋อต้องอย่างนี้เหรอ จริงเหรอ
เย้ Kiddy Coding Game สนุกมากเลยค่ะ ชื่นใจชอบ ฝึกให้ชื่นใจ มีสมาธิ ฝึกการคิด การวิเคราะห์ การแก้ปัญหา เพื่อนๆมาเล่นกันนะคะ เอาไว้เล่นกับพี่ๆ เหลือเอาไว้เล่นกับคุณแม่ คุณพ่อ สนุกมากมากเลยค่ะ เป็นแม่เหล็ก เราพกไปเล่นข้างนอกได้ด้วย เดี๋ยววันนี้ชื่นใจออกไปข้างนอกก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ฮัลโหลค่ะ